मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता। मेरे हालात ऐसे हैं।
No, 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 no.
สวัสดีครับพ่อ โอ้ย ผู้สาว ปักแว่ๆกินข้าวยังเนาะครับเนาะ
กินข้าวยังจ้าผู้สาว
กินข้าวกับต้มไก่
ต้มไก่แม่งยังเส้นใหญ่ยังงานอยู่น่ะ
ไอ้กำมาด่ากูวะจำจิตลูกสาวกูด่ากูจิ
ฮัลโหล ว่าไหนแม่ บ่ได้เมื่อนะสงกรานต์บ่ได้เมื่อ แค่นี้ได้แม่ทำงานอยู่ เป็นนางแบบ จ้าแค่นี้ได้แม่เด้อ สบายดี I love you.
เอาพี่ยินเจ้ามาใส่ล่ะ
โอ้ยอีหามึงวังหนึงนี่แม่ผีบ้าแม่จังไหนจังว่าเปิดนมให้เบิ่งแน่เสียผงชูรสห่อหนึงอะสั่น
เอาแล้วเจ้าให้มันเบิ่งบ่บัดเนี่ย
มึงเป็นบ้าติผู้ใดจะให้เบิ่งอีหา
ใส่ใส่ไปใส่แล้ว
พุ่นน่ะมันไปพุ่นแล้วพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาย่านคักเด้อกูสิบอกให้เด้อผีบ้าตัวนี้เด้อ
मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता।
ਡਰਦੇ ਨੇ ਵਾਲ ਵੀ ਕਟਾਤੇ ਆ, ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮੋਨਾ ਸੋਹਣੀਏ। ਮਹੀਨੇ ਲਈ ਮੈਂ ਕੁੜੀਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਤੇ ਹੋ ਜੇ ਨਾ ਕਰੋਨਾ ਸੋਹਣੀਏ।